บุรีรัมย์
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมเช็คอินอยู่ที่หน้าสถานีรถไฟบุรีรัมย์วันนี้จะมาชิมอาหารจานด่วนที่อยู่หน้าสถานีรถไฟนี่มีร้านให้เลือกกินมากมายในตอนเช้าไม่ต้องรีรอนะครับ ผมมาที่นี่ครับ ร้านชุมนุมไทยมาลองกินข้าวมันไก่สูตรไหหลำเดี๋ยวลองมาลองชิมกันดูนะครับเพื่อนๆ
คนเยอะเลยนะร้านนี้ขอบอก เดี๋ยวลองชิมดูนะ ขอบคุณครับ นี่เป็นต้มมะระครับ
ทีแรกเลยก็สั่งข้าวมันไก่คนละจานพอกินไปกินมาเฮ้ยมันอร่อยจริงๆครับเพื่อนๆก็เลยสั่งไก่สับเพิ่มมาอีกแล้วก็แถมข้าวเปล่าร้อนๆอีกหนึ่งถ้วย แบบนี้ครับผม
อร่อยไหมครับคุณแนนซี่
อร่อยค่ะ
ไก่เขาจะมีความเหนียวนุ่มนะ แล้วก็ข้าวในส่วนข้าวเนี่ยจะหอมเม็ดร่วนนะ แล้วก็หอมมีความมันหอมร่วนแห้งไม่แฉะนะฮะ สูตรนี้นะผมชอบนะครับ
เสร็จภารกิจร้านข้าวมันไก่เป็นที่เรียบร้อยแล้วผมเห็นด้านหน้าเนี่ยเขายืนต่อคิวรอซื้ออะไรกันไม่รู้นะเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าเขาทำอะไรกัน นี่มันร้านกาแฟโบราณแล้วก็ทอดปาท่องโก๋ขายอยู่ในร้านแบบนี้ชื่อว่าร้านชุมพลปาท่องโก๋ไฮไลท์ของที่นี่ครับปาท่องโก๋ที่นี่จะมีขนาดใหญ่ทอดตัวละห้าบาท คนที่มาต่อคิวแถวที่เนี่ยก็จะซื้อกลับไปทานที่บ้านนะครับคนละร้อยสองร้อยแบบนี้ครับก็เลยทอดไม่ทัน
เยอะมากเพื่อน นี่นะครับ ชุมพลปาท่องโก๋
ก็จัดมาเป็นชาไทยโบราณกาแฟโบราณแล้วก็ไข่ลวกพร้อมกับปาท่องโก๋แบบนี้ไม่ต้องยืนรอเข้าคิวนะครับเพราะว่าทั้งนั่งทานที่ร้านเดี๋ยวเขาก็มาเสิร์ฟให้ที่โต๊ะเลยผมก็แชร์โต๊ะนั่งกับพี่ๆที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยครับเพราะว่าเดี๋ยวก็ไปเจอกันในงานวิ่งในวันพรุ่งนี้สำหรับร้านนี้รสชาติอาหารผมคิดว่าไม่แตกต่างจากร้านทั่วไปมากนักครับแต่สิ่งที่โดดเด่นได้ก็คือบรรยากาศของร้านค้าที่มีความดั้งเดิมแล้วก็เปลี่ยนแปลงไปตามวิถีของชาวบ้านซึ่งได้กลิ่นไอของความเก่าแก่แล้วก็บรรยากาศของลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการอย่างคับคั่งในช่วงเวลานี้ครับเราไปกันต่อได้เลยครับเพื่อนตอนนี้เดินทางมาที่สถานีรถไฟบุรีรัมย์
มา เนี่ยเลือกเลย
สามไม้สิบบาทค่ะ อันนี้จะใส่แก้วเหรอคะ แต่ถ้าทานนี่หยิบทานทีละไม้ได้
น้ำจิ้มออกเผ็ด
แล้วก็ถือไม้เปล่าไว้เดี๋ยวนับไม้จ่ายตังค่ะ
ใครได้มาท่องเที่ยวที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับถ้าไม่ได้มาลองชิมลูกชิ้นที่สถานีรถไฟแห่งนี้ถือว่ายังไม่ถึงจังหวัดบุรีรัมย์ครับลูกชิ้นยืนกินเป็นวัฒนธรรมการรับประทานอาหารผ่านการบอกเล่าเรื่องราวสถานีรถไฟบุรีรัมย์จนกลายมาเป็น signature ที่ทุกคนต้องมาลองครับเพื่อนๆที่ใครมาแล้วรสชาติจะเป็นไงคอมเมนต์มาบอกกันได้ครับ
ยังไม่จบเท่านี้ฮะ ยังมีขนมถ้วยอีกอย่างนะ ที่เขาชี้เป้าให้เราต้องไปชิมนะ ขนมถ้วยบ้านเพื่อนอยู่ตรงข้ามทางรถไฟเนี่ย
ก็เป็นอีกร้านหนึ่งที่เพื่อนๆจะต้องมาลอง และแน่นอนลูกค้าที่ร้านนี้ก็แน่นเช่นเดียวกัน ถ้าจังหวะไม่ดีเพื่อนๆต้องรอใช้เวลาพอสมควรเลยทีเดียวสำหรับผมมาไม่ทันนะครับ ต้องรอเป็นเวลา สิบห้า นาที
ระหว่างรอขนม
แถวนี้นะครับมีร้านมากมายเลยเพื่อนๆ มีร้านอะไรเด็ดๆนะครับ ชี้พิกัดมาได้ในคอมเมนต์เลยครับเพื่อนๆ
รอขนมถ้วยอยู่นะถึงนี้ดูนี่คนเยอะเลยเหมือนกันนะทุกร้านเลยครับอาจจะเป็นในช่วงของการจัดงานวิ่งนะก็เลยมีคนจากต่างท้องที่เข้ามาท่องเที่ยวในจังหวัดบุรีรัมย์เป็นจำนวนมากเลยนะครับ อ้าวแบบนี้เลย
นี่เหรอกินได้หมดเลยเหรอ
<laughs> ดูลองกินป่ะ ลองดูนะเพื่อนๆหอม กะทิข้าวสดหวานก็ต้องดีครับ ลองไหม
ไปยืนกิน
อร่อย อยู่ตรงหน้าสถานีรถไฟนะถนน ลมบุรีมาลองนะครับเพื่อนๆ เรียบร้อยฮะสำหรับมื้อเช้า นี่เลยฮะซื้อใส่ถุงกลับ ไปกินที่พักอีกสองห่อนะ
At the warm-up area.
ตอนนี้นักกีฬาเริ่ม
ต้อนรับสู่บุรีรัมย์มาราธอนนะคะ
ส่วนแสดงภาคใต้มา
Berasal kayangan puri, hamba puteri emas berupa, turun bermalam selatan.
พบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณมากนะครับไปแล้วครับเย้ บุรีรัมย์